10 หลักธรรมนำใจ สู่การดูแลพ่อแม่ผู้ชราด้วยรักและปัญญา การได้ดูแลพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดในยามที่ท่านเจ็บป่วยและช่วยเหลือตนเองไม่ได้ คือหนึ่งในภารกิจที่ยิ่งใหญ่และท้าทายที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่ง มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งพลังกาย พลังทรัพย์ และที่สำคัญที่สุดคือ พลังใจที่แข็งแกร่ง วันแล้ววันเล่า ที่ต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้า ความเครียด ความสงสาร และบางครั้งอาจมีความท้อแท้เกิดขึ้นในใจ ท่ามกลางความท้าทายนี้ พระพุทธศาสนาได้มอบเครื่องมือและหลักคิดอันล้ำค่าไว้ให้เรา เพื่อเปลี่ยนภาระที่หนักอึ้งให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และค้นพบความสงบสุขได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด นี่คือ 10 หลักธรรมนำใจ ที่จะช่วยประคองหัวใจของคุณในเส้นทางอันประเสริฐนี้ เริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 ตั้งต้นด้วยหัวใจกตัญญู หรือหลักกตัญญูกตเวที หลักธรรมข้อนี้สอนว่า กตัญญูคือการรู้คุณ และคือการตอบแทนคุณ พ่อแม่คือบุพการีผู้มีพระคุณก่อนใคร และเป็นดั่งพระอรหันต์ในบ้านนอง การได้ดูแลท่านจึงเป็นโอกาสสูงสุดในการตอบแทนคุณ ไม่ใช่เวรกรรม ในวันที่รู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ ให้ลองหลับตาแล้วระลึกถึงพระคุณของท่านในอดีต ตั้งแต่การอุ้มท้อง การป้อนข้าวป้อนน้ำ การดูแลยามเราเจ็บป่วย การส่งเสียให้เราได้เรียนหนังสือ ความทรงจำเหล่านี้จะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ และเปลี่ยนมุมมองจากภาระหน้าที่ให้กลายเป็นความเต็มใจที่ได้ตอบแทน ข้อที่ 2 มีขันติเป็นเกราะป้องกันใจ ขันติ คือความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากทั้งทางกายและทางใจ ซึ่งเป็นธรรมะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ดูแล พ่อแม่อาจจะหลงลืมดื้อรั้นหงุดหงิดหรือมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากความเจ็บป่วย ให้เรามองว่านั่นคืออาการของโรค ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ขันติจะช่วยให้เราอดทนต่อคำพูดหรือการกระทำเหล่านั้นได้ โดยไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์ และไม่เก็บมาเป็นแผลในใจ ข้อที่ 3 เจริญเมตตาต่อกรุณาอยู่เสมอ เมตตาคือความปรารถนาให้ท่านมีความสุข ส่วนกรุณาคือความปรารถนาให้ท่านพ้นจากความทุกข์ ให้เราฝึกมองพ่อแม่ในฐานะผู้ป่วยที่กำลังทุกข์ทั้งทางกายและใจ พ่อแม่ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้ เขาเจ็บปวด ไม่สบายตัว และอาจจะรู้สึกเศร้าที่ต้องพึ่งพาผู้อื่น เมื่อความสงสารเห็นใจเข้ามาแทนที่ความหงุดหงิด การดูแลของเราจะออกมาจากใจที่อ่อนโยนทำให้ทั้งเราและท่านมีความสุขมากขึ้น ข้อที่ 4 ใช้สติกำกับการกระทำและอารมณ์ สติ คือความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอในสิ่งที่กำลังทำและกำลังรู้สึก ในการปฏิบัติ ขณะป้อนข้าวเช็ดตัวหรือพลิกตัวท่านให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและทำให้การดูแลเป็นไปอย่างดีที่สุด และที่สำคัญคือสติในอารมณ์ เมื่อความเหนื่อยความโกรธหรือความท้อใจเกิดขึ้น ให้รู้ทันว่าตอนนี้เรากำลังเหนื่อย ตอนนี้เรากำลังโกรธ การรู้ทันจะทำให้อารมณ์นั้นไม่ครอบงำเรา และจะคลายตัวลงได้เร็วขึ้น ข้อที่ 5 เข้าใจในอนิจจังและปล่อยวางด้วยอุเบกขา หลักธรรมข้อนี้สอนให้เข้าใจว่า อนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสิ่ง สังขารของท่านและของเราย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลา ให้เราฝึกอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา ยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถหยุดยั้งความชราหรือความเจ็บป่วยของท่านได้ การคาดหวังว่าท่านจะดีขึ้นเหมือนเดิมอาจสร้างความทุกข์ให้เราเปล่าๆ หน้าที่ของเราคือดูแลปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างเต็มความสามารถแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรก็ต้องปล่อยวาง นี่คือการปกป้องใจของเราไม่ให้จมอยู่กับความทุกข์และความคาดหวัง ข้อที่ 6 พูดด้วยสัมมาวาจา สัมมาวาจา คือการพูดจาที่ประกอบด้วยธรรม คือพูดแต่ความจริง ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ ในการปฏิบัติ ให้เราใช้คำพูดที่อ่อนโยน ให้กำลังใจ และปลอบประโลมท่านเสมอ แม้ในยามที่ท่านหลงลืมหรือถามคำถามซ้ำๆ ก็ตอบด้วยความเมตตา หลีกเลี่ยงการบ่นหรือแสดงความเหนื่อยหน่ายต่อหน้าท่าน เพราะอาจทำให้ท่านรู้สึกว่าเป็นภาระและทุกข์ใจยิ่งขึ้น ข้อที่ 7 เปลี่ยนการดูแลให้เป็นการให้ทานบารมี ทานไม่ได้จำกัดอยู่แค่วัตถุสิ่งของ แต่การให้เวลาให้พลังกาย ให้พลังใจ และการให้อภัย ถือเป็นอามิสทานและอภัยทานอันยิ่งใหญ่ ให้เรามองว่าการเช็ดตัว การป้อนข้าว การดูแลเรื่องขับถ่าย คือการสร้างทานบารมีขั้นสูงสุด เป็นการสละความสุขสบายส่วนตัวเพื่อผู้มีพระคุณ การเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ จะทำให้งานที่ดูต่ำต้อย กลายเป็นงานที่สูงส่ง และเปี่ยมด้วยความปีติ ข้อที่ 8 ดูแลตนเองเยี่ยงดูแลท่าน หลักธรรมที่สำคัญคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และหลักมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง เราจะดูแลผู้อื่นได้ดี ก็ต่อเมื่อเราดูแลตัวเองให้ดีก่อนการโหมดูแลท่านจนตัวเองล้มป่วยไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง หาเวลาพักผ่อน ทานอาหารที่มีประโยชน์ และหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระบ้าง การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือความรับผิดชอบ เพื่อให้เรามีแรงกายแรงใจที่จะดูแลท่านต่อไปในระยะยาว ข้อที่ 9 เข้าใจเรื่องกรรมและสร้างกรรมดีใหม่ หลักธรรมข้อนี้สอนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสภาวะของท่านและสถานการณ์ของเราเป็นผลมาจากกรรมในอดีต แต่กรรมในปัจจุบันคือสิ่งที่เราสร้างได้ การดูแลพ่อแม่คือการสร้างอนันตริยกรรมฝ่ายดี คือกรรมดีที่ให้ผลบุญมหาศาลและรวดเร็วที่สุด ให้เราเชื่อมั่นว่าทุกความเหนื่อยยากของเราในวันนี้ คือการสร้างกรรมดีใหม่ ที่จะส่งผลให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองและเป็นที่สรรเสริญของเทวดาและมนุษย์ และข้อที่ 10 หมั่นหาความสุขและความปีติเล็กน้อยเล็กน้อย หลักธรรมข้อนี้คือมุทิตาและปีติ คือความสุขและความอิ่มเอมใจ ท่ามกลางความยากลำบากให้พยายามมองหาความสุขเล็กน้อยเล็กน้อย เช่น รอยยิ้มเล็กๆของท่าน การที่ท่านทานข้าวได้มากขึ้น หรือแม้แต่ความรู้สึกอิ่มใจ บทส่งท้ายเพื่อเติมพลังใจขอให้คุณจงภูมิใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่ การดูแลพ่อแม่ผู้ชราคือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ ทุกหยาดเหงื่อ ทุกความอดทน ทุกการสละความสุขส่วนตัวของคุณ ไม่เคยสูญเปล่าเลยคุณไม่ได้กำลังเดินบนเส้นทางนี้อย่างโดดเดี่ยว แต่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางของพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมี ขอให้คุณให้อภัยตัวเองในวันที่รู้สึกท้อแท้หรือทำได้ไม่ดีพอ ขอให้คุณมองเห็นคุณค่าในทุกการกระทำของตนเอง และขอให้อานิสงส์แห่งความกตัญญูอันยิ่งใหญ่นี้ จงเป็นเกราะคุ้มครองให้คุณและครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญและความสงบร่มเย็นในหัวใจ ตลอดไป